เรามาดูโจทย์ข้อ 3 นะคะ เรากำหนดให้ m n นะเป็นจำนวนนับที่ n มากกว่า 1 m น้อยกว่าเท่ากับ n นะคะฉะนั้นถ้าเรา วาด จะประมาณนี้ จะประมาณนี้มี1 1ใช่ไหมใน m n นะ แบบนี้ เขาบอกถ้าจำนวนนับตั้งแต่1ถึง m 1ถึง n เมื่อนำ m ออกจากข้อมูลชุดนี้นะคะ ได้ค่าเฉลี่ยเป็น 99 เศษ 5.6 ให้หาค่าของ n และ m ถ้าเรามีตัวเลขนะข้อมูลชุดหนึ่งที่เป็นเลขจำนวนนับตั้งแต่ 1 ไปถึง n นะแล้วก็มี m อยู่ในช่วงนี้ เราจะได้ว่า ค่าเฉลี่ยนะหรือมิวหรือ x bar เนาะ x bar ก็จะมีค่าเท่ากับ n ส่วน2 n บวก1ใช่ไหมอันนี้คือผลรวมของ1ถึง n แล้วก็หารด้วยจำนวนตัวเลขจำนวนตัวก็คือมี n ตัว ก็มีค่าออกมาเป็น n บวก1ส่วน2โจทย์บอกว่าถ้าตัดตัวเลข m ที่อยู่ระหว่าง1ถึง n ออกไปตัวหนึ่งมันทำให้เกิดค่าเฉลี่ย 99 เศษ5ส่วน6นะ แสดงว่าถ้าไม่ตัด m ค่าเฉลี่ยของมันก็จะต้องอยู่ในเลนจ์90ถึง100ประมาณนี้ นะอยู่ในเลนจ์เดียวกันก็คือ ไม่ใช่ว่า1ถึง n ค่าเฉลี่ยเป็น200แล้วก็ตัด m ออกไปเหลือ99ใช่ค่าเฉลี่ยเหลือ99นี้ไม่มีทางเกิดขึ้นนะ การที่ตัดตัวเลขเอาไว้ตัวหนึ่งในช่วง1ถึง n 1ถึง n แล้วทำให้ค่าเฉลี่ย ของตัวเลขตัวที่เหลือเนี่ย มันอยู่ที่99กว่าๆนะเกือบ100เนี่ย ค่าเนี่ยนะ แสดงว่าก่อนที่จะตัด m ออกค่าก็จะอยู่ประมาณ90ถึง100นะประมาณนั้น เพราะฉะนั้น n เนี่ยเราก็จะประมาณได้ว่ามันต้องมีค่าใกล้ๆ200ใช่ไหมเพราะว่า n บวก1ส่วน2ต้องประมาณ100แสดงว่า n เนี่ยต้องมีค่าใกล้ๆ200เนาะนี่ค่า ข้อสังเกต n ค่าต้องมีค่าใกล้เคียง200นะ เพราะฉะนั้น summation x นะ summation ของ1ถึง n เดิมก็จะมีค่าเป็น n คูณกับ x bar ใช่ไหม ตัด m ออกไปตัวหนึ่ง ตัวเลขจะเหลือ n ลบ1 n ลบ1 n ลบ1ตัวแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ99เศษ5ส่วน6อันนี้ถ้าทำเป็นเศษเกินก็จะเป็น599ส่วน6ใช่ไหม ข้อสังเกตอีกจุดที่2ก็คือ m เป็นจำนวนนับนะคะเพราะฉะนั้น ถ้ามันหาร n ลบ1แล้วมันเป็นลักษณะเศษเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยนะ แสดงว่า n ลบ1กับ6เนี่ย ถ้าเอา n ลบ1ขึ้นไปคูณไขว้ขึ้นไปคูณเนี่ยมันต้องตัดกับ6แล้วตัดได้ลงตัวพูดง่ายๆคือ n ลบ1ต้องมี6เป็นตัวประกอบ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเริ่ม สงสัยที่ n นะ เป็น199นะ n ลบ1ต้องตัด6ลงตัว นะ m ถึงจะเป็นจำนวนนับ นะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะแทน n เป็น199เนาะ ถ้า n เป็น199 x bar and n เป็น199 x bar ก็จะมีค่าเป็น100ใช่ไหม จะได้ว่า199คูณ x bar คือ100ลบกับ m ส่วนนี้198ก็มีค่าเท่ากับ599ส่วน6เนาะ เดี๋ยวผมไว้ตรงนี้นะเพื่อความ ขยายพื้นที่นิดหนึ่ง พี่เอา198คูณขึ้นไป นี่ก็จะได้เป็น19900ลบ m เท่ากับ198คูณ599ส่วน6ใช่ไหม198คูณ599ส่วน6น้องตรงนี้น้องคำนวณออกมาน้องจะได้1979นะฮะ มีค่าเท่ากับ19767 19767น้องจะได้ m ออกมามีค่าเท่ากับ133เห็นไหมย้าย19767ไปลบออกจาก19900ได้ m เป็น133นะแล้วก็ n ก็ที่เรา สมมุติเมื่อกี้ใช่ไหม199 m 133ฉะนั้น n ลบ m ก็199ลบ133ลบกันออกมาก็มีค่าเท่ากับ66 โจทย์ข้อ4เนี่ยพี่ลืมแก้ต้องไปลบเนาะ โจทย์ข้อ4นะก็โจทย์แนว ยอดนิยมใช่ไหม มีพจน์กำลังสองสามพจน์บวกกันสังเกตนะ x บวก y ลบ4ยกกำลังสอง x บวก z ลบ1กำลังสอง x ลบ z กับ x ลบ z บวก1ทั้งหมดยกกำลังสอง พจน์กำลังสองสามก้อนบวกกันแล้วก็ให้จับเท่ากับ0ลองสังเกตได้ว่าพจน์กำลังสอง สามพจน์ บวกกันเป็น0เนี่ยโดยตัวมันเองเนี่ยมันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0โอเคเนาะ ทั้งสามพจน์เลยเห็นไหมมีค่ามากกว่าเท่ากับ0แล้วมันบวกกันเป็น0แสดงว่ามันก็มีเกิดขึ้นได้กรณีเดียวก็คือทั้งสามพจน์ก็ต้องเป็นค่าเท่ากับ0โอเคไหม แต่ละพจน์ มากกว่าหรือเท่ากับ0ถ้าเน้นเท่ากับได้เนาะ ตัวนี้ก็มากกว่าเท่ากับ0ตัวนี้ก็มากกว่าเท่ากับ0 3ตัวนี้ตัวนี้มารวมกันให้เป็น0แสดงว่าทั้ง3ตัวต้องเป็น0พร้อมกัน เพราะฉะนั้น สมการนี้ก็จะถูกลดทอนนะสมการตัวนี้ เราก็จะลดทอนความ ยุ่งยากของมันออกมาเป็น3สมการย่อย จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการเขียนระบบสมการแบบในบรรทัดเดียวเนาะ x บวก z ลบ1เท่ากับ0 x ลบ z บวก1เท่ากับ0นะ1 2 3เห็นไหม เพราะฉะนั้นจาก1ก็จะเป็น x บวก y เท่ากับ4สมการที่2ก็เป็น x บวก z เท่ากับ1ตัวที่3 x ลบ z เท่ากับลบ1สองสมการนี้รวมกันเราจะได้ x เป็น0ใช่ไหม เอาสมการ ที่สองสมการนี้มารวมกันจะเป็น 2x เท่ากับ0 x เท่ากับ0ใช่ไหม แล้วก็ z เป็น1แล้วก็แทนค่า x เป็น0ไปตรงนี้ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ4เพราะฉะนั้น x กำลังสองบวก y กำลังสอง ลบ z กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ0 4กำลังสองลบ1กำลังสองก็คือตอบ15นะ โจทย์ข้อที่5นะกล่องสุ่มลาบูบู มีอยู่วางขายอยู่12กล่องนะมีกล่อง Secret อยู่1นะกล่อง Secret อยู่1กล่อง ถ้ามีลูกค้าซื้อไป2กล่องต้องหาความน่าจะเป็นที่ลูกค้า จะได้สีหายากใช่ไหม ก็ ความน่าจะเป็น ก็หยิบ ทีละกล่องมา คิดแบบความน่าจะเป็นไปเลยเนาะ ก็คิดว่าถ้าสมมติว่าหยิบ2กล่อง นะแล้วหยิบกล่องแรกเป็นลาบูบูเป็นกล่อง Secret หยิบกล่อง เป็นอันดับที่1นะ กับหยิบเป็นอันดับที่2นะ มีของอยู่กวางอยู่12ชิ้นนะน้องหยิบ ต้องหยิบ2ครั้งโอเคไหม เราเป็นลูกค้าใช่ไหม แล้วก็หยิบ มีของวางอยู่12ชิ้นแล้วก็หยิบทีละชิ้น ใส่ตะกร้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าหยิบชิ้นแรก นะ หยิบชิ้นแรกเป็น กล่องที่เป็น Secret นะก็จะมีความน่าจะเป็น1/12โอเคไหมเพราะว่ามันมีอยู่1ของ Secret มีอยู่ชิ้นเดียวจาก12ชิ้น นะ แล้วก็กล่องที่2เป็นหยิบอะไรก็ได้ นะไม่สนใจนะ หรือ อีกกรณีหนึ่งก็คือหยิบชิ้นแรก เป็นกล่องที่ไม่ใช่กล่อง Secret แล้วก็หยิบชิ้นที่2เป็นกล่องที่เป็น Secret เห็นไหม ทั้งสองเหตุการณ์นี้ถ้าน้องเราคำนวณตัวเลขออกมาน้องจะเป็น1/12ตัวนี้ก็1/12ใช่ไหม สองนี้มาบวกกันก็จะได้ความน่าจะเป็นรวมทั้งหมดก็จะเป็น1/6โอ เคเนาะ ก็6นะเขาก็6กำหนดให้ x เท่ากับ root y y เท่ากับรากที่3ของ z นะ z เป็น172 1728นะฮะ1728อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ พี่ไม่อยากให้น้องจำเนาะแต่ว่าเราก็ถ้าทำโจทย์ไปเรื่อยๆเราจะจำได้ว่ามันคือ12กำลัง3นะ เพราะฉะนั้น y นะนี่คือ z y เป็นรากที่3ของ z y ก็เป็น12ใช่ไหม x ไป root y ก็ root 12ก็รู้ค่า x y z โจทย์ให้หาค่าของ root 3x บวก 2y ตรงนี้ก็จะเป็น root 3 x คือ root 12บวก 2y นะ root 3คูณ root 12ก็เป็น root 36ก็คือ6ใช่ไหม แล้วก็บวกกับ24ตรงนี้มีค่าออกมาก็เป็น30ถ้าน้อง ตามพี่ไม่ทันน้องพอดเอาเนาะ โจทย์ข้อที่7นะคะ รูปสามเหลี่ยม ABCD เป็นสามสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยม ABCD เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู นะถ้าสะท้อนจุด A ผ่านเส้นตรง CD มาที่จุด E กับ F นะจะได้รูปที่เป็น A B A B C F E D ใช่ไหม ก็คือสะท้อนจาก A ผ่านเส้นตรง CD ได้จุด E ใช่ไหม แล้วก็สะท้อน B มาได้จุด F พูดง่ายๆก็คือลักษณะมันก็จะประมาณนี้ นะ เห็นไหมมันจะเหมือน ก็มีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูสะท้อน เข้าไปด้านล่าง อีกรูปหนึ่ง เห็นไหมเขาให้หาพื้นที่หกเหลี่ยม ตัวนี้ A B A B C F E D นะตรงนี้น้องก็ วาดออกมาเพื่อให้ได้เห็นว่าเขาต้องการหาอะไรแล้วก็จะรู้ได้ว่าอันนี้มันคือ2เท่าของพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู A B C D เห็นไหม เห็นเนาะ พอรู้อย่างนี้ปุ๊บที่เหลือก็ พื้นที่ส่วนด้านล่างมันไม่มีประโยชน์นะพี่ก็จะนี่ไป ลบไป ก็หาพื้นที่สี่เหลี่ยม A B C D แล้วก็คูณ2เข้าไปก็จะได้ โจทย์ลักษณะแนวนี้นะก็ สี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมพี่ก็จะลากเส้นที่จากจุด B ขนาน AD ออกมา ถ้าพี่ลากลักษณะนี้พี่จะได้ความยาว จุดนี้ A B C D E E ไม่เอา F G ถ้าพี่ลากเส้นลักษณะนี้นะคะพี่จะได้ความยาวตรงนี้เป็น8ถูกไหม แล้วพี่จะได้ความยาวตรงเนี้ย34 เห็นเนาะ แล้วพี่จะได้ความยาวตรงนี้17เห็นนะ ไม่ทันนะ ลากเส้นขนานมาอีกเส้นหนึ่งนะ มันจะทำให้เรารู้ความยาวด้านโดยอัตโนมัติเนาะ ตรงนี้34อันนี้17เราก็จะลากเส้นจากจุด B นะลงมาตั้งฉาก กับอีกสามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ย นะ ที่สมมติเป็น H เห็นไหมเพราะว่าถ้าเราจะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ABCD เราต้องรู้ความสูง นะความยาวด้านคู่ขนานเรารู้แล้วมันเป็น34กับ51ฉะนั้นเราจะได้ว่า17นะคะ ความยาวของด้าน GC เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ พีทาโกรัสจาก 8h ลงมาเป็นความยาวด้านนี้ น้องจะได้เป็น8กำลังสองลบ h กำลังสอง แล้วก็พีทาโกรัสสามเหลี่ยมส่วนนี้ เพื่อได้ความยาวด้านนี้น้องจะได้มาเป็นรูท15กำลังสองลบ h กำลังสอง เห็นไหม เสร็จแล้วพี่ก็จะยกกำลังสองทั้งสองข้างใช่ไหมคะติดรูทเนาะ ฝั่งซ้าย17กำลังสองก็คือ289นะ ฝั่งขวาก็จะมี64ลบ h กำลังสอง ใช่ไหม8กำลังสอง64 64ลบ h กำลังสอง15กำลังสองก็225ลบ h กำลังสอง นะแล้วก็บวก2นะ a บวก b กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง บวก 2ab ก็2 64ลบ h กำลังสองคูณกับ รูท225ลบ h กำลังสอง ใช่ไหม อ่ะมาดูว่าเราตัดอะไรได้บ้างนะ64 225รวมกันเป็น289ใช่ไหมตัดได้หมด เพราะฉะนั้นพี่ก็จะย้าย 2h ลบ h กำลังสองลบ h กำลังสองเป็นลบ 2h กำลังสองใช่ไหมพี่จะย้ายเป็น 2h กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ2คูณกับ square root ของ64ลบ h กำลังสอง คูณกับ225ลบ h กำลังสอง เห็นไหม ตัด2ออกเนาะ แล้วพี่ก็ยกกำลังสองอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่จะได้ h กำลังสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ64ลบ h กำลังสอง25ลบ h กำลังสอง เนี่ย กระจายออกมาก็จะเป็น64 225แล้วก็225นะลบ289 h กำลังสองบวก h กำลังสี่ ตัดไหมบรรทัดนี้ เห็นไหม64นี่คูณ ใช่ไหมแล้วก็64คูณตัวนี้เป็นลบ64แล้วก็ตัวนี้เป็นลบ225 h กำลัง2ก็ไปรวมกันก็เป็นลบ289 h กำลัง2โอเคเนาะแล้วก็ลบ h กำลัง2กับลบ h กำลัง2ก็รวมกันเป็นบวก 8h กำลัง4 ก็จะเห็นน้องก็จะเห็นว่ามันก็จะตัดออก น้องก็จะแทงเห็นค่ามันเป็น h กำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ64 225หารด้วย289ใช่ไหม กำลัง2ได้ตัวนี้นะ กำลัง2ได้พจน์นี้ เพราะฉะนั้นถ้ากำลัง1ก็จะเป็น ก็ไล่ถอดรากไปทีละตัวนะ รากที่2ของ64คือ8รากที่2ของ225คือ15รากที่2ของ289คือ17ใช่ไหม มันจะมีได้ค่าของ h ออกมาเป็น120ส่วน17เพราะฉะนั้นพื้นที่ สี่เหลี่ยม ABCD สี่เหลี่ยมข้างหมู ABCD ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 2คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน คูณสูงนะ เห็นไหมคะ แบบนี้ เราก็จะเอา2คูณไปทั้งสมการใช่ไหมเราจะหา2เท่าของมัน2คูณไปทั้งสมการเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหาก็คือ คำตอบของมันก็คือคำตอบตัวนี้แหละ มันก็จะมีค่าออกมาได้เป็น85คูณ120ส่วน17ก็มีค่าออกมาเป็น600ตารางหน่วย นะ